สูตรนี้ค่ะมันเป็นเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งซึ่งไร้แป้งจริงๆนะคะคือไร้แป้งถึงขั้นว่าไม่มีแป้งนี้เลยพี่เห็นไหมคะนี่แม่งไร้แป้งแบบไร้จริงๆอ่ะพี่แทนที่เราจะไปซื้อไอ้แผ่นแป้งอย่างนั้นยังมี carb อยู่ยังไงมันมีน้ำตาลอยู่ในแป้งอยู่แล้วค่ะแต่อย่างเงี้ยคือ carb ต่ำมากแน่นอนว่าคุณอยู่ในโหมด low carb เลยคีโตยังทานได้เลยค่ะถ้าใช้แป้งมะพร้าวพี่ต้องคำนวณใหม่เพราะแป้งมะพร้าวดูดน้ำเก่งดูเนื้อนะคะเกือบเหมือนแป้งธรรมดาเลยค่ะ Red Velvet ค่ะ Red Velvet แล้วของการที่จะทำให้น้ำแครอทออกไปนะคะคุณใส่มะนาวลงไปด้วยหรือเลมอนก็ได้ค่ะจะออกมาเป็นเนื้ออย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่มันเหมือนฟุตเค้กอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราจะไม่มีเยื่อใยเพราะเราไม่มีกลูเตนคิดว่าเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้วนะคะอิ่ม
วันนี้นะคะพามาส่องการเรียนการสอนคอร์ส Healthy Bakery เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะว่าที่นี่บรรยากาศการเรียนเป็นยังไงบ้าง คุณครูเป็นยังไงนักเรียนเป็นยังไงนะคะมาดูกันค่ะ ที่นี่เวลาทำทีไรนะมีแต่คนบอกว่าเราจะได้ให้ขนมเยอะสุดๆ ที่ Fooded อ่ะเราอ่ะเป็น Cooking Studio ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ นอกจากเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 5 เราก็มีที่ชิดลมชั้น 4 ด้วย วันนี้เป็นคอร์ส Healthy Bakery เป็น Healthy Bakery Version 1
ส่วนใหญ่เป็นเค้ก basic ที่คนจะรักษาสุขภาพเริ่มต้นรักษาสุขภาพค่ะไม่ถึงขั้นจะต้องมีโรคประจำตัวนะคะอันนี้คือเวอร์ชัน1แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน2ค่ะก็คือจะเข้มข้นมากขึ้นจะเคร่งครัดมากขึ้นนะคะ ทุกอย่างกินกับกาแฟได้หมดเลยค่ะจะให้ดีต้องกินกับคนรู้ใจค่ะซึ่งหนูไม่มีค่ะ หนูรู้ใจตัวเองก็พอแล้วค่ะ คือกล้วยหอมมากับกล้วยน้ำว้ามันต่างกันตรงความหอมนั่นแหละค่ะเค้กอะค่ะพอสุกแล้วอะคุณเอาไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปปุ๊บใช่ไหมคะมันไม่มีเศษอะไรติดขึ้นมาแล้วก็แปลว่าสุกสุกก็คือจบไม่ต้องอบต่อไม่เอาอีกหน่อยหน้าเอาอีกหน่อยหน้าอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เมนูพี่ชอบอันไหน Red Velvet ใช่ไหมคะ ตัวขนมปังใช่ไหมคะขนมปังลายแป้งพี่ปูเป้พี่ปูเป้ชอบลาย banana ใช่ไหม
Banana แล้วก็อันนั้นนะคะเค้กไร้แป้ง
เค้ก เป็นขนมปังไร้แป้งค่ะตัวนี้
ขนมปังไร้แป้งไม่ได้ใช้แป้งเลย
พี่เป็ดนี่คือจะไปทำขายเลยนะคือเขามีลูกค้ารออยู่แล้วที่เป็นลูกค้า healthy นะคะคิดว่าจะทำขายอันไหนก่อนพี่
คิดว่าอันเนี้ยนะ
อันนี้เอาก่อนเลยใช่ไหมโอเคพี่เปิ้ลชอบอะไรอันนี้เหมือนกันโอ้ทุกคนชอบขนมปังไร้แป้งพี่ตีละคะคนนี้จะไปทำให้คุณแม่ทานนะ
ก็ชอบอันนี้แล้วก็
กล้วยเพราะว่าพี่กินซ้ำแล้วทำอีกเลยกล้วย
กล้วย
banana cupcake
แต่อันนี้ก็คิดว่ากินตอนบ่ายอะดี
โอเค
อ๋อดีใช
ใช่
่
เพราะบางอันมันจะหวานค่อนข้างน้อยเลยถ้าเกิดคนที่เข้าวงการใหม่ๆก็อาจจะ stun เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ชนชา มา ชนกันตรงกลางเย้ เพื่อสุขภาพนะคะ